สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์นำเสนอ สิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับขณะนี้เป็นวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 แล้วนะครับเพราะว่าเลย 6 ทุ่ม ของวันที่ 12 มานานพอสมควร น่าจะใกล้ตี 2นะครับ คลิปนี้มากลางดึกมาบอก พี่น้องครับอย่าหลงไปกดเงินนะครับ 15,000 ไม่มีครับไม่มี เพราะว่าในโซเชียลมีการโพสต์การแชร์กันบอกว่า 15 พฤศจิกายนนี้ เขาแจกเงินเข้าตามบ้านเลขที่ตามทะเบียนบ้านตามบัตรประชาชนอะไรก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็ให้ครอบครัวละ1คน ให้เฉพาะหัวหน้าครอบครัวโดยจะให้ 15,000 เลยนะครับ ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ อันนั้นในโซเชียลมีการโพสต์แชร์และก็มันเป็นเรื่องไม่มีจริงๆมันเป็นเรื่องไม่มีจริงนะครับ ช่องของเราก็เลยมาบอก ท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นผู้ติดตามช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์มาโดยตลอดและเป็นผู้เห็นคลิป ช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ขึ้นคลิปทีไรท่านเห็นทุกทีนี่เราเป็นห่วงท่าน เราเป็นห่วงท่านว่าท่านจะเสียอารมณ์ไปกดเงินแล้วมันไม่มีเพราะฉะนั้นจึงมาบอกไว้แต่เนิ่นๆว่าอย่าไป เพราะว่าวันนี้วันที่ 13 มันก็ใกล้วันที่ 15 พฤศจิกายนเข้ามาทุกทีแล้วบอกกันต่อไปเรื่อยๆนะครับอย่าหลงไปกดนะครับเพราะว่าถ้าท่านหลงไปกดท่านจะเสียอารมณ์ทันทีเพราะมันไม่มีจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากบอกแชร์กันต่อไปเรื่อยๆว่ามันไม่มีจริงๆมันเป็นเรื่องปลอมๆนะครับเพราะถ้าไปแล้วจะเสียเวลา เสียอารมณ์เสียความรู้สึกนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าหลงไปกดเงิน 15,000 เด็ดขาดเพราะมันไม่มีจริงครับ สวัสดีครับ